สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับรถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะครับรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ แน่นอนครับจะเป็นรุ่น Ford Everest นะครับ Everest เรานะครับมีจำหน่ายทั้งขับสองขับสี่ นะครับก็ ตัว body นะครับก็เท่ากันมันก็จะต่างกันที่ตัวของออปชันนะครับแต่วันนี้นะครับรถที่เรามารีวิวคันข้างหลังนะครับจะเป็น รถตัว Everest ขับสองแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเป็นรุ่นที่คุ้มที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับนะอย่างนั้นจะเป็นรุ่นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Ford Everest Sport Package B นะครับ ก็ต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าณปัจจุบันนะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับรถที่ Ford จำหน่ายรุ่น Everest Sport เนี่ยตัว Standard เนี่ยตอนนี้มันไม่มีรถนะครับมันก็จะมีเริ่มต้นที่ตัวเป็น Ford Everest Sport Package B นะครับส่วนเราจะเป็น Package B ปกติ Package B ที่เอาไปแต่งนะครับเป็น Adventure Package เนาะที่มี rack หลังคา มีคิ้วล้อนะครับหรือจะเป็นล่าสุดที่เป็น Package B ที่เป็น Special Edition ก็คือที่มี การ wrap หลังคามาจากโรงงานล้อของตัว Ranger Stormtrak นะครับมันก็จะแยกย่อยกันไปนะครับมีรุ่นย่อยๆอยู่ประมาณนี้นะครับแต่รถที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Package B นะครับอ่าไม่ได้มีสร้อยตามอะไรเลยนะนะครับลูกค้าก็เลือกตัวนี้มานะครับเพราะว่ามันคุ้มค่าแล้วก็เอามาตกแต่งนะครับในสไตล์ที่ลูกค้าชอบนะครับก็อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับหล่อเลยเนาะอ่ะอย่างที่เห็นไปแล้วนะครับมันก็คันนี้ก็มีชุดแต่งมีการแรปสีมีการใส่ล้อนะครับเดี๋ยวก็พาไปชมก่อนไปรับชมฝากลูกค้าทุกๆท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ โทรมาหรือเอาเบอร์ก๊อฟนะครับ search ใน ไลน์ได้เลยนะครับจะเป็นไลน์ส่วนตัวนะครับ รถที่เรามารีวิวครับ New Ford Everest Sport นะครับตัวนี้เป็นแพ็กเกจ B ก็คือมีตัวช่วยการขับขี่นะครับเดี๋ยวก็พาไปดูมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับเป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เกียร์ออโต้ Ford ก็สามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้ก็คือเปลี่ยนเกียร์ นะครับได้ที่คนขับนะก็เปลี่ยนที่หัวเกียร์ได้เลยนะครับบวกลบเอา แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สีขาวมุกเนี่ยจะเป็นสีพิเศษบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับแล้ววันนี้นะครับรถคันนี้เอาสีขาวมาทำนะนะครับมาแรปสีครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมครับคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับคันนี้ก็เริ่มจากตัวสีก่อนเลยที่เห็นนะครับคันนี้ก็เป็น สีเทานะครับอ่าบางคนเรียกเทาคาเยนบางคนเรียกเทา Porsche เนาะนะครับก็สี นะครับ จะมีความอ่อน นะครับสีมีความอ่อนกว่าที่เป็นเทาแลมโบนะหรือเทาแรปเตอร์นะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านชอบครับว่าชอบสีแบบไหนนะครับสีเทาก็มีหลายเฉดนะครับแต่ละสีก็มีหลายเฉดก็สามารถที่จะ ขอเรื่องของตัวสีได้นะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะ wrap เนาะเนี่ยครับก็ให้ดูเลยนะนะครับอย่างคันนี้ wrap นะครับก็เป็น เทาหลังคาดำนะเป็นครึ่งคันนะครับไม่ใช่หลังคานะเป็นครึ่งคันนะครับอ่า เพราะว่ามันจะต่างกันตรงที่ถ้าเป็นหลังคาใช่ไหมครับอารมณ์ก็จะเหมือนของตัว Ford ที่ทำมาก็คือมันจะตัดตรงไปเลยเนาะตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่คันนี้นะครับเขาก็ wrap เป็นครึ่งคัน ผมใช้แยกอย่างนี้ดีกว่าเผื่อบางท่านอยาก จะ wrap ครึ่งครึ่งคันจะ wrap หลังคาจะได้แยกกันได้นะครับอ่ะเนี่ยครับก็เป็นเทา นะครับ ตัดดำแบบนี้ คันนี้ติดนะครับเรื่องของตัวอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์เข้าไปด้วยตัวนี้เป็นอะคริลิกแต่งนะครับเขาก็จะมีขนาดใหญ่นะมีขนาดแบนขนาดใหญ่ นะครับก็มีสีสันให้เลือกนะครับท่านใดชอบแบบนี่ใหญ่ๆเด่นๆแบบนี้นะครับเลือกสีสันได้ก็เป็นของแต่งไปหรือถ้าท่านใดต้องการตัวเล็กๆน่ารักนะครับจะเป็น อะคริลิกแท้ก็ได้แต่อะคริลิกแท้มีแค่สีเดียวนะครับ ก็เถอะมานะฮะ ชุดแต่ง นะครับก็เป็นชุดแต่ง Victor นะครับเป็นชุดแต่ง Victor เนาะ ก็ตัวกระจังหน้าก็เป็นสีดำเงานะครับวันนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นก็เพิ่มม้ามัสแตงเข้าไปม้าก็จะมีสองไซส์นะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วก็มีหลายสีอย่างคันนี้ใส่ม้าทองเนาะ อ่าไฟ แอล อี ดี สามจุดบนกระจังก็มีให้เลือกขาวกับส้มอย่างคันนี้เป็นไฟขาวนะครับแล้วก็ สีสติกเกอร์นะครับก็ขึ้นอยู่กับเราเราจะชอบแบบสามสีแบบนี้เราจะชอบแบบ สองสีเนาะสองสีมันก็จะเหมือนตัว M Sport ใช่ไหมครับสีที่เป็นสีของตัว M Sport ก็คือน้ำเงินแดงสามสีอย่างนี้ผมเพิ่งนึกออกแล้วเพิ่งเห็นนะนะครับสีมันเหมือนเกียร์ครับ ไม่ใช่เกียร์รถนะ <laughs> ยี่ห้อรถนะครับที่เป็นตัวของเกียร์เนาะมันจะเป็นเหลืองเขียวแดงแบบนี้นะครับใครอยากจะติดสีไหนอะไรยังไงแจ้งได้นะเราจะเอาสองสีอย่างนี้ก็ได้นะ นะครับอ่าหรือจะติดสองฝั่งก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเราชอบไม่ติดก็ได้ นะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับตรงข้างกระจัง มีขาวกับฟ้านะครับถ้าต้องการสีฟ้าแจ้งนะครับเพราะถ้าไม่แจ้งเนี่ยเขาจะใส่สีขาวมาเพราะมันเป็นสีเบจมาตรฐาน คันนี้ใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงาด้วยนะครับรับกับตัวกระจังหน้าทำให้ดวงไฟดูคมดูจิกนะครับดูเข้มเนาะ ตัวรถนะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะ ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับเนี่ยมีไฟวิ่งกลางวันตัว C ไงเห็นปะใส่ครอบไฟไม่บังนะครับไม่บัง ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกครับ รถปีโมเดล สองพันยี่สิบห้า ต้องใส่เกียร์ D นะ หมุนล้อ ไฟตัดหมอกถึงจะติด ไม่เหมือนปี สองพันยี่สิบสี่ นะที่แค่หมุนล้อแล้วมันติด นะครับอ่ะแล้วคันนี้ครับก็ ตัวสเกิร์ตด้านหน้าก็เป็น Victor เนาะ ตัวเนี้ยนะครับเรา จะทำเป็น two-tone แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือท่านใดต้องการความเข้มความดุก็ทำดำเงาทั้งอันก็ได้หรือดำด้านทั้งอันก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับชอบนะครับ ในส่วนของตัวรถก็จะมีห่วงลากคู่หน้านะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เปลี่ยนกระจังหน้าตำแหน่งกล้องอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ด้านหน้ากระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็รอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ของเราตรวจจับยันคนเนาะ ควบคุมความเร็ว cruise control เรามีเราสามารถตั้งเป็นตัวเอ่อ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับ ก็ของเราหยุดยันศูนย์เลย ควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อ นะครับ ระบบรักษาเลนเรา ให้พวงมาลัยสั่นหรือให้พวงมาลัยดึงกลับเข้าเลนได้ นะครับ ระบบดีๆทั้งนั้นนะครับ เตือนการหลับในก็มี มาดูที่ตัวชุดแต่งครับ คิ้วล้อนะครับ Victor ก็จะมีแบบแนบกับตัวรถเนาะกับแบบโป่ง ส่วนใหญ่แบบแนบเนี่ยจะ ลูกค้าจะเลือกใช้กันเป็นส่วนใหญ่ก็คือล้อเดิม แบบโป่งก็คือล้อแต่งเพราะมันจะคุมล้ออย่างเงี้ย นะครับเห็นปะ มันจะ ดูพอดีเนาะแต่ถ้าเกิดบางคนต้องการให้ล้อล้นก็ใส่คิ้วล้อแนบกับล้อแต่งก็ได้ ขึ้นอยู่กับชอบครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อ นะครับคันนี้ ครอบนะครับตัวตัวเบรกตัวปั๊มเบรกตัวนี้ใช้ครอบเอานะ นะครับ แล้วก็ล้อก็เปลี่ยนเป็น ตัวล้อยี่สิบนิ้วนะครับ ยาง เอ ที ยางก็มีหลายชนิดนะจะ เอช ที เอ ที อาร์ ที นะส่วนใหญ่ Everest ก็จะใช้อยู่สามอันนี้แหละครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไปถึง เอ็ม ที ยางแต่ละตัวแต่ละชนิดมีความโดดเด่นในการใช้ไม่เหมือนกันนะครับอย่างนั้นท่านใดไม่เคยใช้มาจากรถเก๋งหรือซื้อรถคันแรกปรึกษาผมก่อนนะครับบางทีถ้าเท่ สวยแล้วมันขับอันตรายขับยากเราก็บางทีเราก็ลองคุยปรึกษาก่อนเพื่อได้ประกอบการตัดสินใจเนาะ ครีบระบายความร้อนตัวครอบกระจกก็เป็นสีดำเงาอย่างนี้นะครับมีไฟเลี้ยวมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถเห็นไหม นี่ เราจะได้มองเห็นเนาะก่อนที่เราจะก้าวขึ้นรถ ด้านข้าง blind spot เตือนจุดจุดบอดเนาะ ราวหลังคาเป็นสีดำมาอยู่แล้ว นะครับคันนี้ใส่กันสาดแต่งกันสาดแต่งมันจะใหญ่ มันจะสุดเห็นปะสุดขอบประตูเนาะสุดหลังสุดบนนะครับถ้าของแท้มันจะเป็นทรงสลิมมันจะ บางกว่า นะครับหมายถึงขนาดนะขนาดเล็กกว่านะไม่ได้หมายถึงเนื้องานบางกว่านะเนื้องานหนากว่านะครับอ่ะก็ขึ้นอยู่กับเราชอบ ฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้นะครับเบ้ารองมือคันนี้ใส่เป็นสีดำเงาป้องกันเล็บเราหรือเครื่องประดับเราไปถูตัวรถ มือเปิดเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับไอ้พวกนี้ก็ smart key touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว บันไดขอบดำ เนาะ ช่วงล่างด้านหลังเป็นหวันลิงก์นะครับคันนี้ใส่ครอบฝาถังนะครับเป็นสีดำเงารถเราเติมดีเซลทุกชนิดนะครับแล้วก็ นี่เติมน้ำยานะครับ AdBlue นะนะครับ สิบลิตรแปดร้อยกว่าบาทครับน้ำยาไม่ได้ราคาสูงนะครับ มาดูด้านหลัง ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า นะครับ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามน้ำล้างกระจกปัดกระจกไล่ฝ้ามาพร้อมเลย เนาะอ่าด้านหลังก็จะมีกล้องหลังนะครับอยู่ใต้ตัว อาร์ ตรงนี้เหมือนกับบอก นะครับ ไฟท้ายรุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Signature นะครับใส่คาดท้ายมีไฟนะนะครับตอนเราเบรกแล้วก็ใส่ตัวคาดท้ายคาเยนเข้าไปนะครับเป็นเส้นแบบนี้ เซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกไฟตัดหมอกหลังมีมานะครับแล้วก็สเกิร์ต Victor ท่อมีให้เลือกสองแบบคือท่อที่เป็นเลขแปดแบบนี้กับท่อทรงสี่เหลี่ยมเดิมๆมันจะเป็นโครเมียมนะเป็นสีสีเงินใช่ไหมครับใครจะทำดำทำทองก็แจ้งนะครับ หล่อเลย นะครับแอร์แยกสามตอนนะครับก็อิสระด้านหน้าซ้ายขวาด้านหลังนะครับปรับ ได้เลยแยกได้เลยเนาะแล้วก็ เบาะหนังเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยไฟฟ้า จอกลางสิบสองนิ้วนะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay ไร้สายนะครับ มีโหมดการขับขี่สี่โหมด Airbag เจ็ดใบ คุ้มนะครับออปชั่นขนาดนี้คือออปชั่นในรถที่ราคาไม่ถึงล้านหกนะครับลูกค้าซื้อตัวนี้นะถ้าเกิดใช้ขับสองนะออปชั่นตัวเดียวกับตัวท็อปที่ราคาสองล้านแหละครับ นะ ก็ท่านใดสนใจรูปแบบการตกแต่งแบบนี้จะไปใส่กับ Everest รุ่นไหนก็ได้นะครับหรือต้องการ Everest Sport จะแต่งแบบไหนก็ได้นะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ